กสิกรไทยนะครับเมื่อวานนี้นะครับเราได้มีการออกบทวิเคราะห์นะครับในฝั่งของตัว KBank Reflection on Market นะครับเมื่อวานนี้ออกไปแล้วนะครับนั่นก็คือหัวข้อ headline ของเราคือเราคาดการณ์ว่ากนง.นะครับจะคงอัตราดอกเบี้ยในเดือน ในวันที่ 16 ตุลาคมแต่เสียงแตก MPC Preview คาดกนง.คงดอกเบี้ยนะครับแต่จะส่งสัญญาณผ่อนคลายเปิดประตูสู่การลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมเปิดประตูสู่การลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะครับโดยเหตุผลหลักของเราในรอบนี้นะครับเราขอวงมาใน 2-3 ประเด็นนะครับเอาในชาร์ตแรกก่อนแล้วก็อธิบายก่อนนะครับว่า ในวันที่ 16 ตุลาคมนี้จะมีการประชุมกนง.นะครับซึ่งถ้าเราอิงจากครั้งก่อนเนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยที่บริเวณประมาณ 2.5% ในเดือนสิงหาคมอัตราเสียงเนี่ยอยู่บริเวณประมาณ6ต่อ1กนง.ว่าเรามี7คนคง6ลด1นะครับแต่ในรอบนี้เราประเมินว่าอาจจะเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยอยู่เหมือนเดิมที่ 2.5 แต่มติไม่เป็นเอกฉันท์นะครับนั่นก็คือเราอาจจะเห็นเสียงแตกนะครับอย่างเก่งคือ6ต่อ1เหมือนเดิมแต่เรามองว่าส่วนตัวนะผมคิดว่าอาจจะเห็นไม่ใช่6ต่อ1อาจจะเห็นแบบ5ต่อ2หรือ4ต่อ3ก็เป็นไปได้นะครับโดยในรอบนี้เนี่ยเรามีหลากหลายเหตุผลที่อาจจะเป็นการพร้อมต่อการเปิดประตูลงในเดือนของธันวาคม นะครับนั่นก็คือการประชุมในวันที่16ตุลาคมนี้หรือวันพุธหน้าเนี่ยจะตามมาด้วยการปรับประมาณการ revise ของ GDP ในปีนี้และปีหน้ารวมถึงกรอบเงินเฟ้อด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย GDP เนี่ยปีนี้จะทำให้ 2.6 เนี่ยอาจจะเห็น downside ต่อเศรษฐกิจในเรื่องของตัวน้ำท่วมไหมอาจจะเห็น downside ต่อบาทแข็งในเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวกับเรื่องของตัว export ไหมเพราะ3เรื่องนี้เนี่ยมีนัยยะสำคัญมากๆนะครับใช้คำนี้เลยนะครับว่า3เรื่องนี้มีนัยยะสำคัญมากๆนะครับเช่นทุกๆ1บาทที่มีการแข็งค่าส่งผลต่อ downside ต่อ export เนี่ยอย่างมีนัยยะนะครับ 0.3 0.4 0.5% เลยนะครับต่อเรื่องของตัว GDP นะครับเพราะว่าบ้านเราก็ส่งออกค่อนข้างแรงเนาะนะครับ 65% ของประมาณสัก 18-19 ล้านล้านบาทก็คือส่งออกทุกๆ1บาทแข็งค่ามันก็มีผลนะครับแล้วก็เรื่องของท่องเที่ยวของ seasonal high ใน Q4 ด้วยจำนวนปริมาณเนี่ยผมว่า 36 37 ล้านถึงแต่ว่าปริมาณเม็ดเงินที่เข้ามาเนี่ยเนื่องจากบาทแข็งเนี่ยมันก็จะมีผลด้วยในเชิงของ real purchasing power นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย1บาทมีผลต่อเรื่องส่งออก1บาทมีผลต่อเรื่องของท่องเที่ยวที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของตัวอุทกภัยน้ำท่วมซึ่งถ้านับ3เรื่องนี้เนี่ยมันคนละเรื่องเลยกับ upside ของเม็ดเงิน 10,000 บาท14 ล้านคนที่ ประมาณสัก 140,000 ล้านบาทคนละเรื่องกันเลย upside มีจากเศรษฐกิจ 140,000 ล้านบาทจริงแต่ถ้านับ3เรื่องนี้รวมกัน downside ขี่ upside offset กันไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้น2-3เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันว่ารอบนี้รัฐบาลแบงก์ชาติจะมีการ revise down กับ revise up GDP รอบนี้อย่างไรนะครับนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่2จะมีการปรับกรอบเงินเฟ้อด้วยนะครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้กรอบเป้าหมายของเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ 1-3% นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย บ้านเราเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยต่ำกว่ากรอบเป้าหมายมา4เดือนติดต่อกันแล้วปัจจุบันล่าสุดอยู่ที่ 0.6% ตามกราฟนี้ นะครับว่ามันอยู่ค่อนข้างที่จะต่ำกว่ากรอบเป้าหมายนะครับในขณะเดียวกันอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยนะครับที่อาจจะเป็นประเด็น defend ได้นั่นก็คือเรื่องของตัวการปล่อยสินเชื่อนะครับล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเรื่องของการปล่อยสินเชื่อเนี่ยนะครับที่ตึงตัวนะครับมันอาจจะคือหมายถึงว่าไอ้ชาร์ต BOT เนี่ยไอ้สีดำเนี่ยคือ BOT แต่เห็นไหมครับว่า private credit household นะครับแล้วก็ตัว corporate เนี่ยมัน sideway down เกือบหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นการว่าเฮ้ย ดอกเบี้ยอยู่ระดับสูงนะครับคนเข้าถึงสินเชื่อยากและแบงก์ก็ปล่อยยากด้วยนะครับอาจจะเป็นการผ่อนคลายประเด็นนี้ลงมานะคือผมไม่แน่ใจนะว่า 3-4 ประเด็นที่ผมพูดไปเนี่ยประเด็นไหนเป็นประเด็นหลักประเด็นไหนเป็นประเด็นรองแต่ว่าอธิบายกับทุกท่านฟังว่านี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ส่วนประเด็นถัดมานะครับนั่นก็คือเรื่องของตัวอัตราส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยนะครับบางคน buy idea บางคนไม่ buy idea เรื่องนี้แต่ไม่เป็นไรก็ต้องถือว่าต้องอธิบายนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเราเห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับว่า ตัวยุโรปนะครับซ้อนผ่านเส้นสีแดงนะครับตัวอเมริกาซ้อนผ่านเส้นสีเขียวนับจากวันนี้เลยตุลาคมไปจนถึงตุลาปีหน้าเนี่ย12 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับเสียงของธนาคารกลางหลายๆธนาคารกลางเนี่ยนะครับหลายEZ คือยูโรโซน US คืออเมริกานะครับก็จะเห็นได้เลยว่าลบจากวันนี้ไปอีกประมาณสัก140 basis point นะครับนั่นก็คือประมาณอีกสัก6ครั้ง นะครับอีกประมาณสัก6ครั้งนะครับที่จะมีการลงจากวันนี้อันนี้ไม่นับ50 basis point ของเฟดที่ลดไปแล้วนะส่วนของบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้คิดว่าบ้านเราจะเข้าสู่สภาวะดอกเบี้ยขาลง นะครับเพราะว่าเราคาดว่าบ้านเราจะลงจากวันนี้ถึงตุลาปีหน้าเนี่ยเพียงแค่2ครั้งก็คือ50 basis point อย่างเร็วเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปีนี้เพราะว่าลบ20นะครับแล้วก็อีก1ครั้งน่าจะช่วงกลางปีหน้าเป็นต้นไปแต่อย่างน้อยๆเนี่ยผมใช้คำว่าบ้านเราไม่ใช่เป็นการลงของอัตราดอกเบี้ยแบบภาวะขาลงเต็มตัวเหมือนตลาดอเมริกากับยุโรปแต่เป็นเพียงแค่การปรับดอกเบี้ยให้เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าลง2ครั้งไม่ใช่ลงแบบ6ครั้งเหมือนในต่างประเทศที่แบบ6ครั้งผมก็ว่าก็เวอร์ไปนะมันก็คงแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากปัจจัยและ paper ฉบับนี้เราประเมินว่าอาจจะเริ่มเห็นนะครับเราตีความเรื่องนี้กลับมาเป็นในบ้านเราอย่างไรแน่นอนครับการปรับตัวลงของอัตราดอกเบี้ย BOT นะครับเรามีการทำ correlation แล้วเราก็มีการ run sensitivity analysis ให้กับทุกท่านเห็นนะครับว่าแกน x กับแกน y นะครับแกน x ก็คือ BOT rate จากปัจจุบันอยู่ 2.5 นะครับส่วนแกน y เนี่ยคือ bond yield 10 ปีนะครับก็จะเห็นได้เลยว่า y เท่ากับ 0.715x บวกกับ 1.9 r square อยู่บริเวณประมาณ 0.37 นะครับซึ่งต้องถือว่ามี correlation ที่สูงพอสมควรนะความหมายคืออะไรความหมายคือถ้าสมมุติว่า Bond BOT มีการปรับ rate ลงเนี่ย bond yield เนี่ยมันจะมี correlation ในเชิง positive นะครับก็คือจะปรับตัวลงด้วยนะครับ bond yield 10 ปีก็อาจจะมีการปรับตัวลงตามBOT rate ด้วย R square อยู่ประมาณ 0.37 นะครับแล้วก็ถ้าเห็นภาพก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆใกล้เคียงกันคือค่อนข้างชัดนะครับว่าสีเขียวกับสีเทาเนี่ยมันจะเป็น curve คล้ายๆกันแต่อาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆมากนัก correlation อยู่ 61% R square อยู่ สูงมาก นะครับ R square อยู่ประมาณโทษที correlation 61 นะครับส่วน R square อยู่ประมาณสัก 0.37 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดเรื่องนี้เพื่อผมกำลังจะบอกว่าอะไรผมกำลังจะบอกว่านี่แหละนะครับถ้ามันมีการปรับตัวลงนะครับทฤษฎีคล้ายๆกับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเลยคือ stock yield เท่าเดิมแต่ถ้า bond yield บ้านเรา 10 ปีมีการปรับตัวลงนะครับเช่นจาก 2.6 มา 2.5 2.5 ไป 2.4 ตาม BOT rate มันจะส่งผลให้ earning yield gap ส่งผลความน่าสนใจในการลงทุนตลาดหุ้นเพิ่มเติมขึ้นมาเล็กน้อยนะครับซึ่งทุกๆ 10 basis point ของการปรับตัวลงของ bond yield 10 ปีจะส่งผลต่อ Set Index ที่บริเวณประมาณ 25 จุด นะครับเน้นนะครับว่าเราลิงก์จากอะไรเราลิงก์จาก BOT rate นะครับที่มีโอกาสในการปรับตัวลงในเดือนธันวาแล้วเอาทุก 25 basis point มาตีความเป็น 10 pip นะครับตาม regression นะแล้ว 10 pip ของ bond yield ที่มีการปรับตัวลงจะส่งผลต่อ Set Index ประมาณ 25 จุด นี่คือ correlation ที่ผมวางการ transpose ของทั้ง 3 ไอเดียนี้ ออกมานะครับวาง 3 ไอเดียนี้ออกมาประมาณนี้นะครับ correlation ที่เรา run ขึ้นมาค่อนข้างชัดนะครับอันนี้เราใช้ของฝั่ง CMB กับฝั่งทั้งฝั่งคุณศักดิ์เขา run ตัวเลขขึ้นมาให้เราเห็นภาพ นะครับ เพราะฉะนั้นติดตาม แต่ผมกำลังจะบอกว่าแน่นอนครับ หน้าหุ้นมันคงไม่ได้ไปรอเล่นในวันที่ 18 ธันวาอยู่แล้ว ถ้าวันพุธหน้า 16 ตุลาคมออกมาเป็นไปตามที่เราคาดการไว้นะครับ สิ่งที่ผมประเมินนะครับ นั่นก็คือมันจะเล่นก่อนหน้านั้น นะครับ ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นจะเล่นก่อนหน้านั้น และวันนี้เราเลยมาแนะนำว่าไม่ต้องรอ 16 ตุลาครับ ผมคิดว่าถ้าเราลองประเมินจากตัวเลขที่เราวางไว้เนี่ย ถ้าเสียงจาก 6 ต่อ 1 เป็น 5 ต่อ 2 หรือ 4 ต่อ 3 หุ้นเล่นก่อนเลย แล้ววันนี้ผมแนะนำเก็งกำไร 3 หุ้นนะครับ คือถ้าไม่นับเรื่องนี้หุ้นมันก็ดีอยู่ดี นะครับ หุ้นมันก็ไปได้อยู่ดีนะครับ โดย 3 หุ้นที่เราแนะนำในวันนี้คือ GPSC MTC และ Origin นะครับ ถ้าใคร buy idea เรื่องที่ผมนำเสนอมานะครับว่าไม่ต้องรอ 18 ธันวา 16 ตุลาเดี๋ยว react แล้วเลยเนี่ย 3 หุ้นนะครับ 1 คือ GPSC 2 คือ MTC 3 คือ Origin นะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่า GPSC กับ MTC งบ Q3 พอไปได้ MT Origin อาจจะต้องรอปีหน้า แต่แน่นอน Origin เวลาสภาวะเศรษฐกิจตึง ดอกเบี้ยตึง เวลาเขา ได้รับผลกระทบได้รับเยอะ แต่ถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวมาตรการมาแล้วดอกเบี้ยผ่อนคลายแน่นอนครับผมว่า Origin ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มัน leverage สูงมากกับเรื่องนี้นะครับซึ่งวันนั้นพี่โด่งกับพี่โจคุยกันไปแล้วว่าฉะนั้น Origin เนี่ยผมอาจจะขอยังไม่ได้พูดในวันนี้ แต่วันนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือ MTC กับ GPSC ซึ่งวันนี้ขออนุญาตเปิดด้วย GPSC ก่อน นะครับสำหรับในฝั่งของตัว GPSC นะครับวันนี้เราจะมาลงรายละเอียดเชิงลึกกันนะครับมากันในประเด็นแรกก่อนเลยนะครับสำหรับตัว GPSC นะครับผมขอ run sensitivity analysis ให้กับทุกท่านก่อนแล้วเดี๋ยวผมลงมาที่ในฝั่งของตัว fundamental นะครับเอาตัว sensitivity analysis ก่อนนะครับแน่นอนครับเมื่อกี้เราลิงก์ถึงภาพ BOT rate มาที่ bond yield 10 ปี bond yield 10 ปีกำลังจะลิงก์มาที่ sector ของ power นะครับก็คือ show negative correlation ประมาณลบ 0.5 ระหว่างไทย Gov Bond นะครับนั่นก็คือ เรื่องของตัว sector นี้ utility กับเรื่องของ Gov Bond มันเป็น correlate negative กันก็คือถ้า bond yield มีการปรับตัวลงตัวนี้ correlation 0ลบ 0.5 ก็คือราคาหุ้นมันมีโอกาสสูงที่จะมีการปรับตัวขึ้น แน่นอนครับ ขอลงรายละเอียดไม่ใช่เพียงแค่ sentiment เราลงรายละเอียดแล้วเราวิเคราะห์ต่อเลยคือทุกๆ 10 basis point ของการปรับตัวลงของ WACC WACC คือ weighted average cost of fund ก็จะย่อมาจาก cost of debt กับ cost of equity นะครับ cost of debt ก็ประมาณสัก 3-4% cost of equity ก็จะประมาณ 8-12%แล้วแต่ตัวว่าคุณ run ในโมเดลไหนนะครับแต่ว่าถ้าบริษัทไหน weight ใน cost of debt เยอะเวลา debt มีการปรับตัวลงแน่นอนครับ cost of fund ผ่าน WACC มันจะ enjoy กับประเด็นนั้นมากกว่า ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับ โดยเรา run sensitivity คือทุกๆ 10 basis point ของการปรับตัวลงจาก weighted average cost of debt จะส่งผลต่อ upside ของตัว utility sector สูงถึง 2%นะครับ อันนี้คือ DCF ทุกอย่างไม่ต้องสนใจมา capacity megawatt เลย เล่นเฉพาะตัวเลขผ่าน DCF ออกมานะครับ แล้วก็ positive impact สำหรับตัวค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าขึ้นกับ LNG price ที่มีการปรับตัวลง ก็ส่งผลต่อตัว earnings ของตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าโดยตรงนี่คือประเด็น 2 ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นถัดมาลิงก็เห็นภาพนะครับว่าถ้าจะเอา correlation เยอะจริงๆนะตอนนี้คือ BGRIM กับ EGCO แต่รองลงมาคือตัว GPSC ซึ่งเรามองว่า EGCO อัตราการเติบโตของกำไรในช่วงระยะสั้นๆ อาจจะยังสู้ GPSC ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า 1 นะครับ งบไตรมาส 3 แน่นอนครับลงมาที่ fundamental เลยคือ earnings ของตัวกลุ่มโรงไฟฟ้า SPP เนี่ยสู้ IPP ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ SPP เนี่ยจะได้รับผลกระทบเรื่องของตัวค่าแก๊สที่มันมีการปรับตัวขึ้นมา ซึ่งล่าสุดตัวเลขที่เราได้มาเนี่ยแก๊สในเชิงของ quarter on quarter จะปรับขึ้นมาประมาณ 7%แต่ว่าค่าไฟ 4.18 เรายังปรับไม่ได้เนื่องจากกระทรวงพลังงานยังขอตรึงราคาช่วยเหลือประชาชนอยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องของตัว Spark Spread ของตัวโรงไฟฟ้า SPP อาจจะมีการปรับตัวลงจากบริเวณประมาณ 1.2 ลงเหลือ 1.1%นั่นคือ gross profit margin ของกลุ่มโรงไฟฟ้า พอเวลาผลกระทบตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับ B.Grimm อาจจะได้รับผลกระทบในระยะสั้นๆ GPSC ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ GPSC อาจจะสามารถมีประเด็นเชิงบวกที่จะสามารถเข้ามา offset จากราคาค่าไฟที่มันมีการ ที่มันมี ที่ราคาก๊าซที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาและ hurt margin ได้ เพราะว่า GPSC ในไตรมาส 3 ถือหุ้นในฝั่งของตัวเขื่อนของตัวไซยบุรี 25%รองลงมาจาก CKP แล้วเขื่อนไซยบุรีทุกคนพอทราบอยู่แล้วอยู่หลวงพระบางอยู่ลาวน้ำไหลเข้ามาซึ่งเป็น seasonal high ด้วย นะครับเราก็เลยมองว่ากำไรของ GPSC ที่จะรับรู้ผ่าน 25% ที่ถือเขื่อนนี้ จะสามารถ offset ได้บางส่วนสำหรับตัว Spark Spread ที่มันมีการอ่อนตัวลงไปจาก 1.2 ลงไปเหลือ 1.1% ในช่วงของ Q3 นี้ นะครับพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเราเลยสบายใจแล้วว่าเฮ้ยเราหาตัวก่อนว่าเอา Q ที่มันได้ประโยชน์เหมือนกัน แล้ว earning Q3 ที่มันพอได้นะครับเราก็เลยมองว่า GPSC น่าจะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้นะครับมองไปข้างหน้านะครับ Q1 enjoy แน่นอนสำหรับกลุ่มโรงไฟฟ้า เพราะว่าอะไรครับนี่ครับเรามีการปรับสัดส่วนเรื่องของตัวแก๊สเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเราไปใช้แก๊สในฝั่งของตัว LNG เยอะซึ่ง LNG เนี่ยมันแพงกว่า domestic กับพม่าเนี่ยเยอะมาก 50% บวกๆเลยแล้วแต่ตัวแล้วแต่ช่วงเวลา แต่ตอนนี้จะเห็นไหมครับว่าเรามีการเพิ่มสัดส่วนในฝั่งของตัว domestic price นะครับจาก 40 ไปเป็น 55%เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เราจะสามารถต่อให้ค่าไฟ 4.18 ไม่ขึ้นไม่ลง แต่แก๊สลง เพราะฉะนั้นเนี่ย Spark Spread หรือว่า margin ของกลุ่มโรงไฟฟ้าในไตรมาส 1 ปีหน้าจะขึ้นไปประมาณสัก 1.3 หรือ 1.4 ได้เลยนะครับ นั่นแหละครับกลุ่มโรงไฟฟ้าปีหน้าจะเป็นกลุ่มที่มันน่าจับตามองนะครับแล้วถ้าเรานับจากจำนวนเมกะวัตต์แน่นอนครับ GULF เมื่อวานนี้ปลิวไปแล้วครับ 62 บาท valuation ลอยไปแล้วครับนะครับเราก็เลยกลับมามองเป็นตัว capacity ที่มันเป็นรอง GULF หน่อยอ่ะนั่นก็คือตัว GPSC นะครับที่ operating megawatt น่าจะมีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญนะครับทั้ง operating แล้วก็ equity megawatt นะครับที่เรามองว่าอัตราการเติบโตของ GPSC ปีหน้าจะโต 33% และปี 2026 จะโตอีก 20% นะครับถามว่าปีหน้าโตจากอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับก็จะมีเรื่องของการ COD นะครับตัว offshore wind ในไต้หวันนะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับ เริ่มรับรู้มาแล้วประมาณ 149 เมกะวัตต์แต่ว่าทั้งปีเนี่ยจะรับรู้เต็มปีเนี่ยในปีหน้าทันทีเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราทำตัวรายได้เนี่ยนะครับไว้ที่ประมาณ 600 ล้านบาทนะครับจากปีนี้อยู่ประมาณ 200 ล้าน ปีหน้าจะเพิ่มเป็นประมาณ 600 ล้าน แล้วก็จะมีโซลาร์ฟาร์มในอินเดียนะครับที่ปัจจุบันตอนนี้เนี่ย operating แล้วเนี่ย operate แล้วประมาณเกือบๆ 2,000 เมกะวัตต์ contribute กำไรในปี 23 ประมาณสัก 300 ล้าน แต่มันจะมีโปรเจกต์ในการเพิ่มอีกนะครับประมาณสัก 5,000 เมกะวัตต์ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะสามารถ COD ได้ในปีหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่อาจจะเป็นการทยอยรายงานกำไรตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า ตัว earning yield ตัว bond yield support เขา operating megawatt เขาถึงแม้จะสู้ GULF ไม่ได้ แต่เป็นเบอร์ 2 เบอร์ 3 รองลงมาเลยนะครับแล้วก็อัตราการ COD กำไรต่างๆค่อนข้างชัด นะครับเราก็เลยประเมินว่าให้จับตามองตัวนี้ดีๆนะครับที่สำคัญเลยคือ DE อยู่ 0.9% นะครับเออทุกที 0.9 เท่า บนฐาน equity ประมาณ 120,000 ล้านบาท ก็จะสามารถ leverage ไปทำสิ่งอื่นๆ เพิ่มเติมได้อีกโดยเฉพาะโรงไฟฟ้า data center ถ้าเขาสนใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่าวโดยสรุปนะครับวันนี้เราเลยกลับมามองเป็นตัว GPSC นะครับที่ผมมองว่าเข้าสู่โหมด defensive bond yield ได้ค่าเงินบาทได้ ดักทางกำไรได้นะครับเราก็เลยแนะนำซื้อ GPSC upsize นะครับอยู่บริเวณประมาณสัก 17%อยู่ที่ประมาณสัก 55 บาทนะครับแล้วก็เราลองดูผลอัตราการเติบโต ต้องบอกว่าอัตราการเติบโตของ GPSC ไม่น้อยหน้าเลยนะครับ GULF เนี่ยปีนี้โต 20%ปีหน้าโต 19% GPSC ปีนี้โต 33% เอ้ยโทษที 35% นะครับปีหน้าก็ประมาณสัก 20 ปลายๆถึง 30 ต้นๆก็ต้องถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่ฝากความหวังไว้ได้สำหรับเขาเลยในฝั่งของตัว GPSC นะครับวันนี้ผมก็เลยพูดภาพรวมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ2หุ้นแนะนำของเราในการถ้าใคร buy idea เรานะครับว่าดอกเบี้ยครั้งนี้คงแต่มีหลากหลายเหตุผลจริงๆที่มันมีโอกาสในการเปิดทางลงในเดือนธันวานะครับแล้วเราก็ไล่ให้เห็นภาพแล้ว BOT เป็น10 ปียังไง10 ปีมาเป็น WACC ยังไง WACC มาเป็น valuation ของกลุ่มตัวกลุ่ม finance แล้วก็โรงไฟฟ้ายังไงนะครับก็มองเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผู้แนะนำของเรา2ตัวในวันนี้นั่นก็คือตัว GPSC นะครับกับอีกตัวหนึ่งก็คือในฝั่งของตัว MTC ก็ฝากกับทุกท่านไว้ ใน2ประเด็นในวันนี้นะครับ